สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cosmic Read รายการที่จะพาคุณไปเปิดตำรารักแบบโหราศาสตร์สากล สายฮาแต่แม่นเวอร์ ใครที่กำลังอยากรู้ว่า แฟนราศีนี้ต้องดูแลยังไงให้อยู่หมัด จะง้อยังไงให้อภัยไว หรือจะรับมือยังไงในวันที่งอนตุ๊บป่อง วันนี้เรามีวิธีดีๆ ครบทั้ง 12 ราศีมาบอกกัน ฟังจบรับรองว่ารักนี้จะรอด รอดแบบมีรอยยิ้มแน่นอน แต่ถ้าไม่รอดก็อย่างน้อยก็ได้guideline ประกอบการตัดสินใจให้ดีกับทุกฝ่ายที่สุดนะครับ พร้อมแล้วไปฟังกันเลย สำหรับท่านที่มีคู่รักราศีเมถุน ถ้าคุณมีแฟนราศีเมถุน ขอแสดงความยินดีด้วยว่า ชีวิตรักคุณจะไม่มีวันน่าเบื่ออีกต่อไป เพราะเมถุนคือราศีของความหลากหลาย ความขี้เล่น และการเปลี่ยนแปลง เมถุนไม่ใช่คนอยู่เฉยได้เกิน 5 นาที ถ้าคุณเป็นคนชอบอะไรนิ่งๆ เงียบๆ อาจต้องทำใจไว้หน่อย เพราะเขาคือคนที่เปลี่ยนใจได้วันละ3เวลา หัวใจของเมถุนคือความสนุก ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่าเบื่อเมื่อไหร่ เขาอาจจะยังรักคุณอยู่ก็จริง แต่เขาจะเริ่มหันไปหาอย่างอื่นทำแทน ทั้งเพื่อน กิจกรรม หรือโซเชียลมีเดีย ดังนั้นอย่าเป็นคู่รักที่อยู่แต่ในกรอบเดียวกัน ชวนคุยเรื่องใหม่ๆ ชวนทำอะไรใหม่ๆ แล้วคุณจะได้เห็นอีกมุมของเขาที่น่ารักสุดๆ เมถุนเป็นคนคุยเก่ง ถ้าคุณอยากให้เขารู้สึกใกล้ชิดกับคุณ ต้องเป็นคนพร้อมคุย พร้อมฟัง อย่าไปห้าม อย่าไปปิดกั้น เพราะเขาจะอึดอัด เขาอาจจะพูดวนไปวนมา เรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าคุณฟังได้ เขาจะรู้สึกว่าคุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดด้วย ไม่ใช่แค่แฟน เวลาทะเลาะกัน อย่าคิดว่าจะสู้กับคำพูดเมถุนได้ เพราะเขาจะหาเหตุผลมาได้108 ข้อดีคือ เมถุนโกรธง่ายก็หายเร็วมาก ถ้าจะง้อก็ใช้มุกตลก ใช้การแหย่เบาๆ อย่าไปเครียดใส่ เพราะเขาจะเครียดกลับไม่เป็น เล่นให้ขำ สถานการณ์จะคลี่คลายไว สิ่งที่ควรเลี่ยงที่สุดกับแฟนเมถุนคือ การผูกมัดเกินไป อย่าหึงเกินเหตุ อย่าคุมเวลา อย่าคอยโทรตามทุกนาที เพราะเมถุนเป็นคนรักอิสระ รักพื้นที่ส่วนตัว ถ้าคุณให้พื้นที่เขา เขาจะกลับมาอยู่กับคุณเอง อย่าลืมว่าเมถุนเหมือนลม อยู่เฉยไม่ได้ ถ้าคุณอยากครองใจเขา ต้องเป็นคู่ที่ปรับตัวเก่ง สนุกได้หลายโหมด คุยได้ทุกเรื่อง บางวันเป็นเพื่อน บางวันเป็นคู่รัก บางวันเป็นที่ปรึกษา เมถุนจะรู้สึกว่าเจอคนที่ใช่ และอยู่กับคุณได้แบบไม่มีเบื่อ สรุปเลย ถ้าคุณพร้อมจะหัวเราะ และเรียนรู้อะไรใหม่ไปกับเขา ชีวิตคู่กับเมถุนจะเต็มไปด้วยเรื่องให้เล่า ไม่มีวันซ้ำแน่นอน
ก่อนจบคลิปขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับ ตอนนี้ Cosmic Read มีบริการวิเคราะห์ดวงส่วนตัวของท่านแบบเจาะลึก โดยเราจะส่งคำพยากรณ์ไปทางไฟล์ PDF และลิงก์คลิปคำพยากรณ์ดวงของท่านคนเดียวเท่านั้นแบบ Exclusive ด้วยศาสตร์แห่งตะวันตก ราคามิตรภาพ ไว้ทั้งอ่านทั้งฟังเลยครับ ราคาเพียง 99 บาทเท่านั้น พี่น้องท่านใดสนใจทักไลน์ใน description ได้เลยครับ
และสุดท้าย แอดก็หวังว่า guideline นี้จะช่วยให้ความรักของทุกคนราบรื่นขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น และก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับคนข้างๆ มากขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนหรือคนรักได้ฟังกัน จะได้เข้าใจกันมากขึ้นไปอีก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์โหราศาสตร์ดีๆ ฮ่าๆ แบบนี้ จาก Cosmic Read ของเราทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบวันนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้รักทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอิ่มอุราชื่นบานนะครับ สวัสดีครับ